ลุ้นกันดูนะฮะว่าในรอบนี้เขาจะได้ไปกี่ลูกครับผม
สี่ลูกอะ
4 ลูกนะฮะ อ่ะ
Believe QB
เอาละนะฮะตอนนี้นะฮะเธอก็กำลังดูแล้วนะฮะกับเครื่องเล่นนะฮะคีบตุ๊กตานะครับและตอนนี้นะฮะเธอก็กำลังเพ่งพินิจอยู่ วันนี้นะฮะพี่บีลีฟจะมาเล่นแบบนี้นะครับ
เมื่อกี้บิลลี่ดูเทปไป5 นาทีแล้วค่ะ ตอนนี้บิลลี่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วค่ะ
โอเคฮะไปเลยครับลูกไป สวัสดีครับอ๋อไม่ใช่บีลีฟเหรอเนี่ย
โอ้ถอดทุกอย่าง เพื่อจะได้ บลิต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ โชว์หน่อยที่ต้องยังไง
Just do it!
ทำไมไม่เอาเล็กๆเอาใหญ่ๆคะ
จะได้เอาเยอะๆจะได้เอาเยอะๆ
อะไรนะ อ๋อ strategy ของหนูคือใหญ่ๆ จะได้เอาเยอะๆ เราลองนะเราลองใหญ่ก่อนดูว่ามีเยอะๆไหมบลิต้องยังไงนะ เมื่อกี้เห็นตรงนี้นะคุณนั้นยังมีเลย ต้องทำง้อ your body bend bend
แม่สนุกกับลูกแล้วนะฮะตอนนี้แม่นำลูกไปไกลแล้วนะฮะอ่ะไปครับลูกไปพร้อมยังคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไปค่ะ
อ่า
เอา
โอ๊ยไปมาเลย ไป ฉับลงไปมาเลย แล้วก็ มันน้อยไป
เชียร์เลยครับเชียร์เลยครับ เชียร์หน่อยฮะ โอเค เต็มที่เลยพี่บีลีฟนี่ ขา ดีมากลูกดีคุ้มกับเงินหน่อยลูกดีเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
1 2 3 4 5
กี่ชิ้นครับลูก
5 5 5
นี่ได้มา5 ลูกเลยนะครับเนี่ยเพื่อนของบีลีฟก็มาแล้วนะครับอันนั้นใครครับเนี่ยใช่เอลซี่ป่ะฮะ สวยๆเนี่ย
หนูเปลี่ยนอันเล็กๆจะได้ถนัดกว่า
ไปครับ
โอ๊ยปวด
เชียร์หน่อยฮะกองเชียร์เชียร์หน่อยครับเร็วๆโอเค
พร้อมแล้วครับพี่
พร้อมยังครับลูก
งองอนะงองอ
โอเค
นี่เขาสั่นแล้วนะ
โอเค1 2 3ไป
ไปลองไปโอเค
สนุกกับลูกแล้วนะครับตอนนี้
อีกทีนึงมาเลยอีกทีนึงไม่ดี
เชียร์หน่อยฮะเชียร์หน่อยครับเชียร์หน่อยเร็ว เชียร์หน่อยฮะ เชียร์หน่อยเร็ว
ไปไหนไม่รู้ นี่นะโอ๊ต ไหน
อ่ะขึ้นครับ ลุ้นกันดูนะฮะว่าในรอบนี้เขาจะได้ไปกี่ลูกครับผม
สี่ลูกอะ
4 ลูกนะฮะ โอเคนะฮะ4 ลูกนะฮะมาลุ้นกันนะครับ
แล้วตอนไปใส่แม่หนูได้สี่ชิ้นแม่หนูได้สี่ชิ้นแม่หนูได้สี่ชิ้น
วันนี้นะครับสุดยอดไปเลยนะฮะเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรครับ
มิน
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อมิน
มินโฮครับ
มินโฮ
มินโฮ
มินโฮคนเกาหลีป่ะครับเนี่ย
เกาเหลา
อุ้ยฮานะครับเนี่ย เชิญเลยครับมา เชียร์น้องมินหน่อยฮะ ญาติน้องมินแน่ๆเลยเนี่ย โอเคแล้วตอนนี้น้องมินก็พร้อมแล้วนะครับผมอ้าวโอเคมินมา
เอาไข่หนีบเอาไข่หนีบ
โอ้นี่กะจะมาเล่นแทนหลานแล้วเนี่ย มาลุ้นกันนะฮะว่าน้องมินนะฮะจะได้กลับบ้านไปนะครับผมประมาณสักกี่ลูกนะฮะ ได้กี่ลูกครับผม อ๋อ3 ลูกนะฮะโอเคไปมิน1 2 3ขึ้นเลยฮะ ร้านไหนครับผม
ร้านไอริสึค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วเป็นร้านแนวไหนครับเนี่ย
ร้านแนว
แนวไหนคะ
ออกญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอคะ
ค่ะ
ขายอะไรบ้างคะที่ร้านเนี่ย
พิซซ่าโคนแล้วก็พิซซ่าพันไม้แล้วก็ดังโงะ
อะไรพาอาไปหน่อยดิมาตามเราเองเลยเนี่ย นี่ ไอริสึนี่กี่บาทครับผม
59 บาทค่ะ
59 บาทแล้วฮะ
ค่ะ
หมายถึงว่าทั้งร้านเลยอ่ะ
โอ้โอ้
มีเป็นพิซซ่าโคนค่ะ แล้วก็มีพิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้ค่ะ แล้วก็
เป็นคนดีครับเป็นคนดีอยู่ฮะ ลูกสาวนะ สวยเหมือนกับคุณแม่นี่เอง
คุณแม่จะสวยกว่าก็ได้นะคะ
นี่เอาละเอาชนะลูกแล้ว ถ้าเกิดว่า มาเที่ยวกันที่ฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับก็แวะมาทานกันได้นะครับ ไอริสึนะครับสามารถสั่งทางไลน์ได้นะ ใช่ป่ะฮะ
ทางไลน์ Facebook ก็ได้ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ